สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้ผมได้มาเยี่ยมเพื่อนรักจากปักใต้ครับมาจากชายแดนปักใต้ครับที่สำคัญบุคคลท่านผู้นี้อายุ60กว่าปีแล้วถ้าท่านมองอาจจะมองว่า37ถึงไม่เกิน39ปีแต่ดูครับ64ปีแล้วเนี่ยครับทำยังไงครับถึงสุขภาพของท่านแข็งแรงครับอาจารย์
ด้วยการออกกำลังกายนะครับ สมัยก่อนก็วิ่งอยู่
อ๋อ
วิ่งอยู่นะครับ วิ่งมินิมาราธอน ฮาล์ฟมาราธอน แล้วก็วิ่งฟูลมาราธอน หลายปีแล้ว
อ๋อ
กินอาหารให้ ครบ5 หมู่
แล้วมีอะไรอีกเพิ่มเติมไหมครับบอกท่านผู้ชมเพื่อนๆในประเทศไทยเราครับ
หลักๆ ไม่แอลกอฮอล์ไม่แตะต้อง
ไม่กินแอลกอฮอล์เลยครับ
no แอลกอฮอล์
ไม่กินแอลกอฮอล์ไม่ดื่ม
ทำให้สุขภาพแข็งแรง
ของที่
ปลูกผักสวนครัวรับประทาน
กินเอง
เอาไข่ดาว
ครับ แล้วก็ทำมากี่ปีแล้วครับเนี่ยดูแลสุขภาพดีมากจริงๆครับ
ทำมาหลายปีแล้วครับผม
อ๋อ มีอะไรอยากฝากท่านผู้ชมเพื่อนๆไหมครับว่ามารักษาสุขภาพกันยุคโควิดนี้
ยุคนี้นะครับต้องดูแลตัวเอง save ตัวเอง นะครับ save ตัวเองด้วยการปลูกผักสวนครัวทำอาหารกินเอง ไปไหนต้องระวังทำความสะอาดอะไรเรียบร้อยนะครับช่วยตัวเองทุกอย่างนะครับ ขอให้ทุกคนโชคดีนะครับ
ครับท่านผู้ชมเราโชคดีนะครับได้ถ่ายทอดความรู้จากท่านพี่อายุ65 ปีแล้วโอ้โหไม่น่าเชื่อเหมือนกับ39 ปีสวัสดีครับ